สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันเอกหญิงกฤษณีวิเชียรรัตน์จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ หนึ่งทับหกหนึ่ง เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์รหัส บี ศูนย์ สาม ห้า ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาอาสา และวันนี้เราพามาที่วัดที่มีความพิเศษมาก ถ้าจะหาคำว่า Power of Women ต้องวัดนี้เลยค่ะ ตอนนี้หนูพาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณวัด เทพธิดาราม ซึ่งเรื่องราวของวัดเทพธิดารามเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ แต่ว่าก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนที่จะพาไปติดตามเรื่องความน่าสนใจของ Power of Women แล้วก็ถ้าผู้หญิงท่านไหนนะ สนใจอยากจะเป็นสายมูนะคะ ให้คนรักคนหลงเนี่ยต้องมาวัดเทพธิดารามเลย เพราะว่าองค์ประถมแห่งวัดเนี้ยค่ะ ต้นเหตุของการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้ก็คือเจ้านายซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นลูกที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงรักมากที่สุดนะคะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เราจะพาทุกท่านไปตังพระอุโบสถ จากพระอุโบสถไปพระวิหารและที่สำคัญไฮไลท์ไม่ได้อยู่แค่ Power of Women แต่มีไฮไลท์เรื่องเกี่ยวกับกวีเอกของกรุงรัตนโกสินทร์นั่นคือท่านสุนทรภู่นั่นเอง ที่นี่จะมีพิพิธภัณฑ์ของท่านสุนทรภู่ด้วย ซึ่งเรื่องราวข้างในจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แล้วถ้าเกิดถ้าแคร์ ติดตามตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปในพระอุโบสถก่อนอันดับแรกเลยโอเคงั้นตามเข้ามาไป
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทย
ค่ะสำหรับเรื่องราวของวัดเทพธิดารามเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนพื้นที่ตรงนี้จริงๆอะค่ะ เดิมเนี่ยชื่อวัดพระยาไกรสวนหลวง เพราะว่าพื้นที่โดยโดยรอบตรงนี้ค่ะ เป็นสวนของหลวง แล้วก็มีพระยาไกรเป็นผู้ดูแล แต่ว่าในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้โดยที่เป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์หนึ่งซึ่งชื่อชื่อว่าพระองค์เจ้าหญิงวิลาสลักษณะของการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้ค่ะจึงเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ผู้หญิงเป็นหลัก แต่ว่าความพิเศษของวัดนี้อันดับแรกเลยนะคะ เวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ยหลายคนดูไม่มีอะไรนะ เรื่องของช่อฟ้าเบลกาหางหงส์แน่นอนใช่คล้ายๆกับวัดราชโอรสแต่ที่นี่ค่ะ สังเกตนี่คือพระปรางทิศหนึ่งเดียวในกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งวัดอื่นจะไม่มีลักษณะของพระปรางทิศลักษณะนี้นะคะ ซึ่งพระอุโบสถเนี่ยมีสี่ทิศแล้วก็ในส่วนของพระวิหารก็จะมีสี่ทิศและความพิเศษก็คือถ้าเป็นศิลปะตามสมัยพระราชนิยมของรัชกาลที่สามเนี่ยก็จะเป็นแบบจีน ซึ่งมีสิงโตอ่าทีนี้ถ้าสังเกตนะคะหันหน้าออกเนี่ยสิงโตจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ และถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสิงโตตัวเมีย จะอยู่ทางด้านขวามือ สังเกตจากอะไร เคยบอกไปหลายรอบ ย้ำอีกทีหนึ่งสังเกตอันเนี้ย ตัวผู้เล่นลูกบอลอ่านี่เป็นลูกบอลนะคะ แล้วก็มีมีคนแอบหยอดตังค์ด้วยนะ <laughs> ลูกบอลเสร็จพอข้างขวาค่ะ สังเกตด้านขวาเป็นตัวเมียเพราะอะไร เพราะตัวเมียเขาจะเลี้ยงลูกอ่าฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสิงโตตัวเล็กตัวน้อย เขาจะเลี้ยงลูกอยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตถ้าเป็นซ้ายจะเป็นตัวผู้ขวาจะเป็นตัวเมียอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้ามาภายในพระอุโบสถ ซึ่งถ้าสังเกตตั้งแต่ตอนแรกค่ะ เมื่อกี้ที่หนูพาเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นอย่างหนึ่งพอตอนเข้าประตูเนี่ยค่ะ ความพิเศษของพระอุโบสถองค์เนี้ยถ้าปกติวัดทั่วไปเนี่ยจะไม่มีที่นั่งลักษณะที่เป็นที่นั่งและมีพนัก อันนี้เป็นที่เดียวของวัดเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยสังเกตได้ว่าเป็นศิลปะที่เฉพาะสำหรับวัดเทพธิดารามนะคะ โอเค ทีนี้เราจะเข้ามาภายในโดยรอบพระอุโบสถ ซึ่งไฮไลท์สำคัญเนี่ยพระพุทธรูปภายในพระอุโบสถองค์นี้ค่ะ เป็นพระพุทธรูปที่มีอยู่ที่พระบรมมหาราชวังก่อนอันดับแรก และภายหลังเนี่ยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยอัญเชิญมา ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปสักการะพุทธรูป ด้วยความที่เราบอกว่าที่นี่เป็นวัด Power of Women ฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งตุ๊กตาหินก็จะเป็นลักษณะตุ๊กตาผู้หญิง อันนี้เป็นตุ๊กตาจีน แล้วถามว่าตุ๊กตาไทยมีไหม ตุ๊กตาไทยก็มี เดี๋ยวพาไปดู ซึ่งอยู่บริเวณทางด้านพระปรางทิศก็จะมีในส่วนของตุ๊กตาไทย ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้าราชการฝ่ายในผู้หญิงที่อยู่โดยรอบนะคะ มีทั้งหมด แปด ตัว แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างคร่าวๆ มีอยู่ตัวหนึ่งทางด้านนี้ อ่า โอเค แล้วก็ที่สำคัญเป็นตุ๊กตาชาววังนะ เลี้ยงลูกด้วย นี่ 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 อันนี้เห็นชัด นี่ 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 มีลูกนะคะ มีลูกสองคน อ่า อันนี้ยัง อันนี้ยังคงเขาเรียกว่ายังคงมีความละเอียดแล้วก็มีความสวยงามอยู่นะคะ ลักษณะนี้ก็จะเป็นเจอที่เดียวที่ในกรุงรัตนโกสินทร์คือวัดเทพธิดาราม อ่ะ ทีนี้ในส่วนโดยรอบอะค่ะ เราก็จะเห็นในส่วนของพระใบเสมาเป็นปกติ แต่ว่าความพิเศษของวัดนี้คือมีพระอุโบสถ แต่ไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์แต่เป็นลักษณะของศิลปะแบบราชนิยมในสมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆ ตอนนี้อาจจะมองขึ้นไปด้านบนได้อ่ะ ด้านบนสังเกตนะคะ จะเป็นลักษณะของลายกระเบื้องเคลือบ แต่ไม่ได้ตกแต่งเป็นมังกร เพราะเป็นวัดผู้หญิงไง ก็ทำเป็นลักษณะของหงส์อ่านะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวหนูพาทุกท่านเข้าไปสักการะพระพุทธเทววิราชซึ่งอยู่ภายในพระอุโบสถดีกว่า โอเคค่ะ ไปกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาภายในของพระอุโบสถของวัดเทพธิดาราม ซึ่งความพิเศษของพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะ เดิมเนี่ยพระพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์ทรงอัญเชิญมาจากบริเวณของพระบรมมหาราชวัง ชื่อว่าหลวงพ่อขาวหรือเป็นพระพุทธรูปศิลาขาวนั่นแหละ ความงดงามคือแกะสลักจากหินศิลาก้อนเดียว และที่สำคัญคือเป็นปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชร ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นปางมารวิชัยค่ะจะเป็นการลักษณะของการขัดสมาธิราบ แต่ความขัดสมาธิเพชรคือปลายเท้าเนี่ยมีความหงายขึ้นทั้งสองข้าง ซึ่งมีความพิเศษและแทบจะเป็นองค์เดียวในกรุงรัตนโกสินทร์ แต่ที่สำคัญคือพระรูปองค์นี้เนี่ยภายหลังได้มีการถวายพระนามใหม่หรือพระราชทานนามใหม่ว่าพระพุทธเทววิราช ซึ่งให้สอดคล้องกับหนึ่งพระองค์ที่เป็นเจ้านายสำหรับวัดนี้นะคะ แล้วคำว่าวิราชเนี่ยมีที่มาที่ไปด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคำว่าวิราชในสมัยก่อนเนี่ยหมายถึงอังกฤษ ฉะนั้นก็มองว่ามีความขาวสวยนะคะ และที่สำคัญคือพระรูปองค์นี้ค่ะประดิษฐานอยู่บนพระที่นั่งเวชยันต์บุษบกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสังเกตไหมคะ มีพระรูปปางห้ามสมุทรสององค์ซ้ายขวา อ่า คล้ายๆอะไร คล้ายๆที่ไหนนะถ้าเกิดใครที่มีโอกาสได้ไปที่พระอุโบสถของวัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยเราจะเห็นพระพุทธรูปสององค์เป็นลักษณะปางห้ามสมุทรเหมือนกันแล้วก็ทรงเครื่องอย่างกษัตริย์และมีนพดลมหาเศวตฉัตรด้วย องค์ซ้ายองค์ทางด้านทิศเหนือแล้วกันทางด้านนี้ทิศเหนือก็คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกถ้าในพระอุโบสถวัดพระแก้วนะพอองค์ทางด้านทิศใต้ก็คือพระพุทธเลิศล่านภาลัยซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงจำลองทั้งสององค์เนี่ยที่ประดิษฐานอยู่ในวัดพระแก้วเนี่ยมาไว้ที่นี่เช่นกันนั้นสององค์นี้ก็คือองค์จำลองจากวัดพระแก้วนั่นเองนะคะและที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าวัดนี้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในสมัยของรัชกาล สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า พระองค์ทรงโปรดให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าลูกเธอพระองค์หนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในอ่าพระองค์นี้แหละค่ะพระองค์เจ้าหญิงวิลาสอ่า สังเกตนะคะว่าพระองค์ทรงมีพระสิริโฉมงดงามแล้วก็เรียกว่า เหตุผลที่รัชกาลที่สามเนี่ยทรงพระราชทานนามว่าวิลาสก็คืออาจจะมีความขาวมีความงดงามแบบชาวต่างประเทศหรือว่าอังกฤษซึ่งภายหลังเนี่ยก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนั่นเองนี่คือถือเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าของวัดนี้เลยวัดเทพธิดารามเป็น พระราชธิดาที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรักมากที่สุดนะคะแล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์อีกหนึ่งจุดสำหรับวัดนี้นอกเหนือจากในพระอุโบสถยังมีในส่วนของพลังหญิงอีกหนึ่งอย่างคือถ้าเป็นพระภิกษุแล้วเนี่ยก็จะคิดถึงแต่ผู้ชายที่นี่ที่นี่ค่ะมีภิกษุณีห้าสิบสององค์ซึ่งอยู่พระพระวิหารทางด้านทิศใต้เดี๋ยวหนูจะพาไปสักการะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะไป
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
และตอนนี้เราก็เดินมาบริเวณทางด้านทิศใต้ของพระอุโบสถนะคะซึ่งเดินมาที่บริเวณวิหารของพระภิกษุณีทั้งห้าสิบสององค์ซึ่งภายในเนี่ยจะมีการบรรจุประดิษฐานในส่วนขององค์พระภิกษุณีที่ทำด้วยดีบุกปิดลงรักปิดทองทั้งห้าสิบสององค์ซึ่งทำให้เห็นว่าในประเทศไทยหรือในพุทธศาสนาของประเทศไทยเนี่ยยังคงมีอิสตรีที่เป็นนักบวชหรือเป็นพระภิกษุ มีด้วยเช่นกันซึ่งภายในเดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปดีกว่าโอเคก็ เวลาเดินก็ระวังนิดนึงนะคะแต่ว่าจริงๆจะบอกว่าที่วัดน่ารักมากก็สะอาดสะอ้านสังเกตอย่างหนึ่งนะไหมเราจะเห็นเจดีย์ลักษณะเนี้ยอยู่ที่บริเวณทางหน้าของหน้าพระวิหารด้วยซึ่งเป็นลักษณะของเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองอ่าเคยบอกไปหลายรอบมากว่าทำไมถึงไม้สิบสองนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันโอเคค่ะไป ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณของวิหารของพระภิกษุณีนะคะซึ่งบริเวณพื้นที่นี้เนี่ยมีพระภิกษุณีทั้งหมดห้าสิบสององค์ที่จะเป็นในส่วนของดีบุปิดลงรักปิดทองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเราเข้ามาสังเกตภายในค่ะเราจะเห็นว่าภิกษุณีทั้งห้าสิบสององค์เนี่ยมีอปกิริยาต่างๆแตกต่างกันไป เป็นลักษณะของการนั่งเนี่ย สี่สิบเก้า องค์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่เป็นยืนเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม องค์ แต่ว่าองค์ที่อยู่ตรงกลางอาจจะกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปนิดนึง ก็คือองค์นี้จะเป็นพระนางมหาปยาปัญญาบดีโคตมี หรือว่าพูดง่ายๆเป็นน้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงบวชเป็นภิกษุณีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นองค์สำคัญในการที่จะเผยแผ่ในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาให้กับในหมู่ของผู้หญิงนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในการบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราบูรณะปฏิสังขรณ์ในรอบใหม่เนี่ยก็มีการทำให้มีความงดงามมากขึ้นด้วย แล้วก็ตอนนี้เราจะเห็นได้อย่างหนึ่งคือในส่วนของพระพุทธรูปที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพระศรีอริยเมตไตรปางปฐมเทศนา ซึ่งมีตาลปัตรนะถ้าเราสังเกตค่ะจะมีตาลปัตรอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าถัดลงมานิดนึงนะคะ บริเวณเนี้ยค่ะในส่วนของภิกษุณีทั้ง ห้าสิบสอง องค์เนี่ยเราเห็นว่าเป็นดีบุกปิดลงรักปิดทอง ซึ่งเป็นของโบราณเป็นโบราณวัตถุ บางครั้งเนี่ยเราต้องให้ความเคารพในการที่จะอาจจะมาสักการะได้ ต้องให้ความเคารพในพื้นที่ แต่ว่าเราจะไม่สัมผัส เพราะว่าทำให้วัตถุโบราณเหล่านี้มีความเสียหาย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องราวสำคัญที่เราในฐานะของพุทธศาสนาหรือพุทธศาสนิกชนเนี่ยจะช่วยกันในการอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้นะคะ ให้คงอยู่ไปตลอด แล้วก็ที่สำคัญคือเราก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาสักการะขอพรในส่วนของผู้หญิงนะคะ ให้ใครเป็นที่รักที่เมตตาแก่ผู้อื่นเนี่ยก็อยากให้มาบริเวณของวิหารภิกษุณีแห่งนี้ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะมองว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามีอีกพื้นที่หนึ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจากพระอุโบสถและพระวิหารนั่นคือพิพิธภัณฑ์ของกวีเอกของกรุงรัตนโกสินทร์นั่นคือพิพิธภัณฑ์ของท่านสุนทรภู่นั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะไป
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทาน
และตอนนี้เราก็เดินมาบริเวณทางด้านบริเวณพื้นที่สังฆาวาสซึ่งเรามาที่พิพิธภัณฑ์ของสุนทรภู่แล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่สาวใจดีให้ท่านเล่าให้ฟังค่ะว่าภายในพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่เนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้ามาเที่ยวชมที่นี่นะคะ ซึ่งบรรยากาศที่นี่ต้องบอกก่อนว่าเดิมเนี่ยเป็นเป็นกุฏิของท่านพระสุนทรโวหาร หรือว่าพระสุนทรภู่นั่นแหละนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเข้ามาในกุฏิท่านแล้ว แล้วก็เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวต้องคุยกับพี่สาวใจดีท่านหนึ่งเดี๋ยวไปหาท่านก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวพี่แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อสุนันท์ชินพานิชเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ค่ะ
นี่เป็นพี่สาวใจดีที่วันนี้พี่สุนันท์จะมาเล่าให้เราฟังคร่าวๆเนาะ
ค่ะ
ว่าที่นี่มีอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ต้อง move ไหมคะ ต้องเดินหลายห้องใช่ไหม
ค่ะมามาห้องแรกค่ะห้องแรกนะคะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกัน
ห้องแรกนี้เป็น ห้องแรงบันดาลใจไม่รู้จบนะคะ
อืม แรงบันดาลใจไม่รู้จบนี่คือยังไงบ้างคะพี่สุนันท์
คือเป็นแรงบันดาลใจที่ทุกคนเข้ามาแล้วก็ต้องนึกถึงท่านสุนทรภู่และก็เอามาต่อยอด ได้หลายหลายอย่าง
สังเกตเข้ามาอย่างหนึ่งปุ๊บเจอเสียงเลยเสียงดนตรีเลย
ใช่ เสียงดนตรีเป็นเพลงที่
อ๋อเพลงที่ท่านประพันธ์ใช่ไหมคะ
บทประพันธ์ ประพันธ์แล้วก็ อืม
เหมือนกับอย่างบางบางอันหนูเคยได้ยินแบบอะไรนะบทบทประพันธ์เลยนะแม่อะไรนี่ นี่สิงฟ้ามหาสมุทรใช่ไหม
นี่ค่ะใช่ค่ะเพลงคำมั่นสัญญาที่ครูเพลงสุรพลแสงเอกได้นำบทประพันธ์ของท่านสุนทรภู่นะคะ
อ๋อ ใช่ใช่หนูหนูหนูชิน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 
มาดัดแปลงอ่า
อ๋อ
สามจุดนะคะ
ค่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วสุดสาครคืออะไรคะอันนี้
นี่คือสุดสาครที่เป็นการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องแรกของไทยที่สร้างสรรค์โดยคุณประยุทธ์
สารภาพค่ะ
ค่ะ
หนูเกิดพศนี้แล้วก็
อ่าแสดงว่าได้ดูพอดีใช่ค่ะ
เกิดพอดีเลยตอนสุดสาคร อ๋อภายในห้องแรกนี่คือห้องแรงบันดาลใจไม่รู้จบก็จะเป็นผลงานของท่านสุนทรภู่
ใช่ค่ะ จะมีรูปปั้นของท่านสุนทรภู่และก็ประวัติคร่าวๆตั้งแต่ท่านเกิดจนกระทั่งท่านถึงแก่กรรมนะคะ
อ่า อ๋อเป็นไทม์ไลน์ไล่มาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเห็นมีรางวัลคล้ายๆเหมือนยูเนสโกใช่ไหมคะพี่สุนันท์
ค่ะท่านสุนทรภู่ได้รับรางวัลยูเนสโกนะคะเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า
สองพันอ๋ออันนี้ก็เป็นรูปครึ่งองค์
จ้า ใช่ค่ะ
ครึ่งตัวครึ่งตัวเนาะ
เพราะว่าที่ได้สร้างท่านเป็นรูปพระเพราะว่าท่านมาประจำพรรษาอยู่ที่วัดเทพธิดาราม
นานไหมคะ
โดย โดยองค์หญิงวิลาสนิมนต์ท่านมาอ่า
อ๋อพระเจ้าหญิงวิลาสนั่นแหละที่เมื่อสักครู่เราไป่จากที่ในส่วนของพระวิหารเราก็ได้สักการะ
ใช ใช่
อ่าโอเคอันเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันนะคะ
ค่ะ ค่ะห้องตัดไปเลยจ้า
นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะมาเรือนไทยนะคะต้องข้ามข้าม ธรณีประตูนะอ่า โอเค อันนี้เดี๋ยวพี่สุนันท์จะพาจริงๆต้องบอกก่อนว่าในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเรามีหลายห้อง
ค่ะใช่ ใช่ค่ะมีหลายห้องต้องต้องเดินค่ะต้องเดิน
เราก็ ห้องที่สองที่เราจะไปห้องนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นกุฏิเดิมป่ะคะ
ค่ะกุฏิเดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามจ้ะ
อ๋อ โอเค
อ่าห้องนี้นะคะ
ดูนะ หนูนึกถึงนี่เลยอ่ะพรหมลิขิตไหมอ่ะไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> เราเป็นเรือนไทยมากเลยโอเค
เอา
อ่ะ
ค่ะห้องนี้เป็นห้อง
กูชอบอ่ะ
มัน
ชอบชอบ
มณีปัญญานะคะ
ค่ะ
มณีปัญญา
อ๋อก็คือการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์นั่นแหละของท่าน
เรียนรู้ เรื่อง บทกลอนของท่านสุนทรภู่นะคะในห้องนี้มีกิจกรรมนะคะใครเข้ามาแล้วก็ต้องทำกิจกรรมร่วมกับเราโดยการ
ค่ะ หนูทำก่อน
นำบทกลอนของท่านสุนทรภู่มา
โอ้โห
เรียงค่ะอ่าเรียงตามจุดที่กำหนดให้และจะเฉลยโดยการร้องกลอนให้ฟังอ่ามีการร้องกลอนด้วยอ่ะโอเคไอ้ก่อนต่อ
เอาอันไหน โอ้โห พี่สุนันท์เฉลยก่อน
ต่อไอ้ก่อนอ่ะ
จริงชั่ว ชั่วมันต้องเป็นตัวถูกไหมถึงรักตัวแต่ชื่อเขาลือเฉา
อ่า ใช่ค่ะ ใช่
เขมรลาว ลือเรื่องไม่ใช่หรอ
no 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 อ่า
จริงอารักษ์อาเดี๋ยวนะเฉาเป็นอารักษ์นักเลงทำเพลงยาวอ๋อเขมรลาวอ๋อ
อ่า
คือเหมือนเป็นสัมผัสด้วยใช่ไหมคะขออนุญาตอ่า
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อันนั้นพวกเราเรียนมาแล้ว
ใช
เนี่ยอันนี้เป็นห้องที่สองนะคะ
่ ห้อง
แล้วถัดมาอีกห้องหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเราเพราะว่า
ไปกุฏิของท่านเลยค่ะไปกุฏิเลย
คือจะบอกว่าคุณภาพคับแก้วมากนะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจเดี๋ยวต้องรอตามดู
ใช่ค่ะใช่
อี พี หน้าเผื่ออาจจะมีโอกาสเราพามา Exclusive ที่นี่เยอะๆนะคะ
อ่า
แต่ว่าวันนี้เราก็
มา
เขาเรียกนะหลอกล่อก่อน
โอเค
<laughs> หลอกล่อเพื่อนๆ
ลอกล่อก่อนค่ะ กุฏิท่านสุนทรภู่
อ๋อตอนนี้
อ่า
คือก่อนหน้านี้ท่านยังเป็นฆราวาส ใช่ไหมที่เราที่เราผ่านมาสองห้อง
ไม่ไม่เป็นพระแล้ว
เป็นพระแล้วด้วยเหรอคะอ๋อ่แล้วทำว่าใต้ร่มกาสาวพัก
ใช ค่ะใช่ อ่าเพราะว่าท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเทพธิดารามโดยใช้กุฏินี้เป็นที่จำวัด
ของจริงเลยเหรอคะ
ของจริงค่ะของจริงค่ะ
อ๋อ
ค่ะไอ้ชื่อว่าค่ายร่มคาสวพัฒน์นี่
แล้วเครื่องอัฐบริขารที่ใช้ก็คือเป็นของ
ใช่ค่ะของท่านที่ทางวัดได้เก็บรักษาไว้
และบริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่ะพี่สุนันท์ที่เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรคะ
อ๋อห้องนี้เป็นกวีสามัญชนที่เป็นศาลาที่องค์หญิงวิลาสมาประทับรับหนังสือเรื่องพระอภัยมณีจากท่านสุนทรภู่
อ๋อก็คือเวลาโยมผู้หญิงอะไรถ้าจะมาก็คือมาตรงนี้
อืม ผู้หญิงเออ ตรงนี้ค่ะ
อ๋อโห
แล้วก็ท่านสุนทรภู่ก็ถวายงานและก็สนทนาธรรมกับองค์หญิงวิลาสณศาลานี้ซึ่งเป็นสถานที่จริงๆค่ะ
โอ้โอ้
ค่ะ
นี่เป็นบุญมากเลยนะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าได้เห็นเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่แล้วก็เรื่องราวของท่านสุนทรภู่ที่ท่านเป็นกวีเอกของสยามของกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็ของโลกเลยแหละ
ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วก็หลายๆอย่างจริงๆอยากเชิญชวนแล้วกันว่าให้เพื่อนๆนะคะได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยวชมแล้วก็มาเจอพี่สาวใจดีพี่สุนันท์
ได้ค่ะค่ะค่ะ
ที่ได้เห็นเรื่องราวแบบนี้แล้วก็ถ้าใครสนใจจะถ่ายใส่ชุดไทยถ่ายภาพก็มีบริการด้วยนะคะ
ได้ ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณในส่วนของวัดเทพธิดารามแล้วก็ในส่วนของพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่รวมทั้งพี่สุนันท์ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแล้วก็ขออนุญาตขอบคุณในส่วนของกองพันทหารม้าที่สิบเก้ารักษาพระองค์กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ที่พาพวกเราจิตอาสาพระราชทานแล้วก็จิตอาสาเก้าศูนย์สี่มาติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะวัดนี้เป็น Power of Women อย่างแท้จริงตั้งแต่หน้าวัดจนถึงตอนนี้ขนาดภัณฑารักษ์ยังเป็นผู้หญิง
อ่า
<laughs> เรียกว่าเป็นวัดที่มีความอ่อนนุ่มละมุนละไมแต่แข็งแกร่งแบบเพศแม่นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะอย่าลืมค่ะถ้าในพื้นที่ของท่านมีปัญหาอยากให้เราประสานความร่วมมือสามารถแจ้งมาทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่าจะโทรฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้เช่นกันหรือจำเบอร์ไม่ได้เดี๋ยวมี คิว อาร์ Code ขึ้นให้แล้วก็ที่สำคัญค่ะถ้าท่านชอบให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญถ้าแคร์เราสองคนก็ติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุนันท์ค่ะขอบคุณค่ะ